การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีบ้านหลังหนึ่งในชนบท ซึ่งเจ้าของคือชาวนา เขาเลี้ยงไก่ไว้เป็นจำนวนมาก ทุกๆวันชาวนาจะปล่อยให้ฝูงไก่ออกมาเดินคุ้ยเขี่ยหากินตามธรรมชาติที่ลานดินใกล้กับทุ่งนา เช้าวันหนึ่ง ขณะที่พ่อไก่กำลังเดินคุ้ยเขี่ยหาอาหารที่ลานหน้าบ้านของชาวนาอยู่นั่นเอง มันก็เหลือบไปเห็นพลอยเม็ดงามเม็ดหนึ่งส่องประกายระยิบระยับอยู่บนพื้น พ่อไก่จ้องมองพลอยวิบวับเม็ดนั้น พลางรำพึงขึ้นมาว่าเอกอี้เอกเอกถ้านายข้ามาพบเม็ดพลอยนี้ เขาต้องดีใจมากแน่ๆ และต้องเก็บขึ้นมาเลยทีเดียว แต่สำหรับข้าพลอยเม็ดนี้ไม่มีค่าเลยแม้แต่น้อย อันที่จริงข้าวเปลือกหนึ่งเมล็ดยังจะมีค่ามากกว่าพลอยทั้งหมดในโลกเสียด้วยซ้ำ จากนั้นพ่อไก่ก็เดินผ่านพลอยเม็ดนั้น และคุ้ยเขี่ยดินเพื่อหาอาหารกินต่อไป นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของล้ำค่าอาจไม่มีประโยชน์เลย หากตกไปอยู่กับคนที่ไม่รู้คุณค่า เช่นเดียวกับพ่อไก่ที่เห็นเม็ดพลอยราคาแพงอยู่ตรงหน้า แต่ก็มิอาจใช้ประโยชน์ใดๆกับสิ่งมีค่านั้นได้เลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่อง M นารีด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ